สำหรับใครที่กำลังตามหารถใช้งานนะคะ ที่สมบุกสมบันและแข็งแรงนะคะ ตัวนี้นะคะประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ ก็คือเจ้า Honda City นะคะ Turbo 1.0 นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นปี 2021 นะคะไมล์ค่อนข้างน้อยมากเพียงแค่ 100,000 เท่านั้นนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 409,000 บาทนะคะ ใครตามหาคันนี้นะคะ เดี๋ยวมินพามาชมด้านหน้าของเขานะคะ ว่าสวยขนาดไหนนะคะ ดีไซน์เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับเจ้า Honda City 1.0 Turbo นะคะ ด้านหน้าของเขานะคะ ให้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ กระจังหน้านะคะ พร้อมโลโก้นะคะ เป็นสีโครเมียมค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัดด้วยสีดำค่อนข้างสวยมากๆเลยนะคะพี่สำหรับคันนี้นะ ใครอยากได้นะคะ เข้ามาชมรถได้ตัวจริงนะคะ หรือโทรหามินได้เลยนะคะพี่ เดี๋ยวมินพาไปชมได้ในปี 2021 เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ นี่นะคะดีไซน์ของเขานะคะ ให้ฝาครอบล้อกระทะมานะคะพี่ตัวนี้นะคะให้หน้ายาง 185/60 R15 มานะคะพอด้านข้างตัวนี้นะ ให้มาด้านข้างตัวรถเลยค่ะพี่ ส่วนตัวด้านบนนะคะ กระจกของเขานะคะ เป็นสีเดียวนะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็เป็นสีเดิมนะคะ สีค่อนข้างแบบใหม่มากๆนะคะ ถ้าใครกำลังตามหาคันนี้นะคะ ในส่วนหลังคานะคะ พี่ไม่มีการทำนะคะ โครงสร้างเดิมนะคะสำหรับการใช้งานเนาะพร้อมกับตัวนี้เลยเขาให้ครีบฉลามมาให้แนวสปอร์ตแบบนี้มาเลยนะคะ สีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันค่ะ ด้านหลังนะคะ มีกระจกไล่ฝ้านะคะ พี่ค่อนข้างสมบูรณ์มากๆเลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะมาจาก Honda เลยนะคะ พร้อมมอกสำหรับการใช้งานนะคะพี่ ถัดมาค่ะในส่วนด้านหลังของเขานะคะ ไฟนะคะเป็นแบบ LED นะคะ รับข้างแก้มของเจ้าตัวรถคันนี้นะคะ ได้สวยงามมากๆเลยค่ะ มีโลโก้นะคะ สัญลักษณ์นะคะ รุ่นนะ เป็นรุ่น Honda City นะคะพี่พร้อมกับตัวนี้เลยนะคะ ใช้เครื่องนะคะ VTEC นะคะพี่ Turbo นี่เลย แล้วก็สีตัวรถนะคะ พี่ใหม่เดิมนะคะ เงาขนาดนี้นะ ไม่เป็นเจ้าของไม่ได้แล้วนะคะ นี่เลยสวยมากๆนะคะ เดี๋ยวมินพาไปดูสำหรับห้องคนขับกันบ้างค่ะ ว่ากว้างขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชมนะ ว่าสำหรับด้านข้างฝั่งคนขับนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นกระจกล็อกไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมมีโหมดนะคะ ตัวนี้เลยนะ พี่ปรับกระจกได้นะคะ เพื่อทัศนวิสัยสำหรับการขับขี่ได้ดีมากขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะมีตัวกันลื่นไถลด้วยนะคะ พร้อมปรับปุ่มนี่เลยค่ะ N Start สำหรับการใช้งานนะคะ ในส่วนแอร์นะคะพี่ตัวนี้นะคะเป็นแอร์ อนาล็อกนะคะ ใช้งานค่อนข้างง่ายเพียงแค่สตาร์ทแอร์ก็เปิดทำงานได้อย่างเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะหน้าปัดเรือนไมล์ของเขานะคะ เป็นตัวเลขนะคะ แสดงผลแบบดิจิตอลนะคะ พี่ค่อนข้างแบบว่าดูง่ายมากๆเลยนะคะ พร้อมกับพวงมาลัยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะคอนโซลของเขานะคะ ตัดมาด้วยสีดำนะคะ พี่แล้วมีขอบนิดนึงนะคะ ให้เป็นสีโครเมียมมานะคะ หน้าจอนะคะเป็นหน้าจอเดิมจากโรงงานนะคะ สามารถรับสายนะคะ เชื่อมต่อนะคะ AUX นะคะพี่ USB และก็ฟังวิทยุ FM AM ได้นะคะพี่นี่เลยนะคะโหมดนะคะสำหรับการใช้งานตรงนี้นะ มีให้ครบนะคะพี่ตัวชาร์จแบตนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ยังเป็น Type A อยู่นะคะ พร้อมสามารถเสียบตรงนี้ได้นะคะ มีที่ใส่ของสัมภาระนะคะ วางแก้วด้วยนะคะสำหรับเกียร์นะคะของคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ พี่ใช้งานง่ายนะ มีระบบตัว S นะคะ เพื่อเป็นการเร่งแซงสำหรับการใช้งานด้วยนะคะ เบรกยังคงเป็นเบรกสายอยู่ค่ะ ใช้งานง่ายเช่นเดียวกันค่ะสำหรับรุ่นปี 2021 นั่นเองนะคะ ด้านบนค่ะสำหรับเขามีม่านบังแดดให้ทั้ง2ตำแหน่งนะคะ พร้อมไฟนะคะ ตรงกลางนะ ให้กับการมองของสัมภาระที่ตกหล่นนะคะ ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนเบาะนะคะ คุณพี่สำหรับเจ้าคันนี้นะเขาให้เบาะหนังมาแล้วนะคะพี่ตัวนี้นะค่อนข้างดีนะสำหรับการใช้งานนะคะ ปรับได้นะสำหรับตรงนี้เลยนะคะ ส่วนโครงสร้างของเขานะคะ พี่เช็คจากตรงนี้ได้เลยนะคะ เริ่มจากด้านบนนะคะ เม็ดสีเม็ดอาร์นะคะ หมุดนะคะ ยังอยู่ที่เดิมนะตรงนี้นะ มาจากโรงงานนะคะ ดูได้เลยว่าค่อนข้างใหม่นะคะ ไม่มีการชนนะคะ หรือน้ำท่วมนะคะ ไฟไหม้แน่นอนค่ะ ตรงนี้ค่ะตัวล็อกรถนะคะพี่แล้วก็การใช้งานนะคะ ตรงนี้ระบบทุกอย่างนะคะ มาจากโรงงานสามารถสแกน QR code ได้เลยนะคะพี่ แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวมินพาไปดูในส่วนด้านหลังนะคะ ฝั่งห้องโดยสารคนนั่งกันบ้างนะ ว่ากว้างขนาดไหนเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ในส่วนประตูหลังกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะเป็นรูปแบบค่อนข้างสมบูรณ์และสวยมากๆเลยทีเดียวนะคะ พี่สำหรับตรงกลางนะคะ ก่อนถึงเบาะของเรานะคะ ก็มีที่วางแก้วด้วยกัน2ตำแหน่งนะคะ พี่พร้อมกับตรงนี้เลยนะคะ กระจกอ่ะสามารถล็อกนะคะ เปิดปิดนะคะ ได้เลยแบบไฟฟ้านะคะ พี่ตัวนี้นะคะเป็นที่นั่ง3ที่นั่งด้วยกันนะคะ พี่มี safety belt ระบบความปลอดภัยให้3ตำแหน่งนะคะ เบาะนะคะเป็นเบาะหนังนั่งค่อนข้างสบายนะคะสำหรับผู้โดยสาร3ที่นั่งด้วยกันนะคะ ส่วนโครงสร้างของเขานะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะพี่เม็ดสีเม็ดอาร์นะคะ ยังอยู่เหมือนเดิมครบนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะค่อนข้างแบบดีมากๆเลยใครได้รถคันนี้ไปสวยจัดเต็มแน่นอนนะคะ นี่เลยนะคะ เขาติดตั้งพรมมาให้แล้วนะคะสำหรับการใช้งานนี่ค่อนข้างแบบ คุ้มค่ามากนะคะพี่เดี๋ยวมินพาไปดูสำหรับห้องเก็บสัมภาระกันบ้างค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะ ว่าใส่อะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะเรามาดูโครงสร้างนะคะสำหรับประตูเปิดด้านท้ายนะคะ ที่ใส่สัมภาระกันค่ะ ตัวนี้นะคะพี่เม็ดสีเม็ดอาร์คนะคะ เม็ดหมุดนะคะ พี่สำหรับประตูเปิดท้ายนะ ค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะคะ พี่พร้อมกับตรงนี้เลยนะคะ เสานะที่ตัวล็อกนะคะ หมุดนะคะ เม็ดสีเม็ดอาร์คนะพี่ยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะ พี่นี่ยางของเขานะคะ แล้วก็ตามนี้เลยนะคะ ตัวบล็อกของเขาสมบูรณ์นะคะน็อตนะคะอาจจะมีการหมุนนะคะปะใส่เปลี่ยนก็คือตามการใช้งานเลยนะคะพี่แต่ตัวนี้สมบูรณ์มากๆเลยนะคะ เพราะว่าไมล์อีกอย่างนะคะ คนขับเก่านะขับมาค่อนข้างแบบน้อยมากๆเลยนะคะสำหรับรถ 5 ปีเนาะ ในส่วนด้านนี้เลยค่ะ ที่เก็บสัมภาระนะคะ ค่อนข้างกว้างขวางมากๆ พี่สามารถวางกล่องใหญ่ ๆ ได้ทั้ง2ใบนะ หรือพี่วางนะถุงก๊อฟนะคะ หรือว่าตะกร้าเล็กๆนะหลายใบได้เลยนะคะ เสื้อผ้ารองเท้าวางได้ แบบคุ้มค่ามากๆค่ะ ถัดมาค่ะเดี๋ยวมินพาไปในส่วนด้านล่างสำหรับคันนี้นะคะ ว่าเขามีอุปกรณ์อะไรสำหรับการใช้งานบ้างนะคะ นี่เลยค่ะสำหรับคันนี้นะ โครงสร้างของเขาด้านล่างนะคะ ไม่มีการขึ้นสนิมนะคะ พี่ตัวนี้ทำได้ตอบง่าย ๆเลยนะคะ คิดง่าย ๆเลยนะคะ ตัวนี้ไม่มีการแบบว่าน้ำท่วมแน่นอนนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนมาใหม่นะ อันนี้ค่อนข้างดีและสมบูรณ์นะคะสำหรับตัวนี้นะเขาให้ล้อยางอะไหล่มานะคะ พร้อมกับอุปกรณ์สำหรับการใช้งานนะ ใครได้คันนี้ไปค่อนข้างดีมากนะมินไม่แน่ใจว่าปีปัจจุบันนะคะเขามียางอะไหล่ให้แบบนี้ไหมเพราะปกตินะ เดี๋ยวนี้มันจะมีชุดยางปะฉุกเฉินให้เรียบร้อยแล้วนะคะพี่ มาต่อกันที่สำหรับห้องเครื่องกันบ้างค่ะ มาจากฝากระโปรงรถเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ พี่เป็นฝากระโปรงรถเดิมนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ตัวนี้นะคะยังมี QR code นะคะ รหัสนะคะบาร์โค้ดสำหรับการใช้งานอยู่เลยนะพี่ แล้วก็โครงสร้างของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสานะคะ หมุดนะคะ เม็ดสีเม็ดอาร์ของเขานะคะ ยังคงเดิมนะคะ โครงสร้างเขานะคะ ยังเป็นรถคันเดิมที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงมาเนาะ ถ้าใครกำลังตามหาคันนี้มินแวะมานะ มินอยากแนะนำให้แวะเข้ามาชมนะคะพี่ นี่เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วนด้านบนนะ อย่างที่มินบอกนะ ตัวนี้นะมีฉนวนกันความร้อนให้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดอยากรู้นะคะว่ารถใหม่ขนาดไหนหรือทำสีมาหรือเปล่าเพียงแค่สัมผัสนะคะ ก็รู้ได้เลยว่ารถนะคะ ไม่ได้ทำสีมานะคะ ส่วนเครื่องยนต์ของเขาค่ะ เป็นเครื่องยนต์นะคะ Earth Dream นะคะ เทคโนโลยีนะพี่ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง VTEC Turbo นะคะ ใครกำลังตามหาคันนี้อยู่นะ ค่อนข้างสมบูรณ์มากๆนะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างภายในเครื่องค่อนข้างครบมากๆนะคะพี่ สวยมากๆนะคะ อยากให้เข้ามาชมกันนะ สำหรับ EP นี้นะคะ มินแนะนำเจ้า Honda City 1.0 Turbo ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะพี่เป็นปี 2021 นะคะ เรือนไมล์เพียงแค่ 100,000 เท่านั้นนะคะ ราคาอยู่ที่ 409,000 บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 7,600 เท่านั้นค่ะ ใครสนใจนะคะสามารถโทรหามินได้นะคะที่ 062-586-6604 นะคะ ติดปัญหาเรื่องไหนนะคะ สามารถทักคอมเมนต์มาได้เลยนะคะสำหรับ EP นี้มินขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ EP หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ